สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะแล้วก็จะมาทำอะไรกันคะพี่ตัน
ไม่รู้
อ้าว ทำอะไรกันคะแม่
เราจะมาเล่นเกม
เราจะมาเล่นเกมจับสีลุ้นไอติมกันค่ะ ก็คือสมมุตินะหนูหลับตาจับได้สีชมพูเอ้ยสีแดงหนูก็ต้องไปหนูก็ต้องไปหาเอ่มเขาเรียกว่าอะไร
ชมพูมันไม่น่าจะมีติมน่าจะกินมา
หนู แล้วก็ต้องไปหาไอติมสีแดงมานะคะ อย่างนี้ประมาณนี้ สมมติจับได้สีม่วงก็ไปเอาไอติมไปหาไอติมสีม่วงมา ถ้าใครถ้ามันไม่มีไอติมสีนั้นจะโดนลงโทษค่ะ
โดยการ
โทษยังไงคะ
เอาไอติมไปจิ้มกับเกลือ
เอาไปจิ้มกับของต่างๆที่มัน ที่มันไม่เข้ากันนะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นทั้งสองคนจะต้องหลับตาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะต้อง เอาสีพวกเนี้ยคนให้มันเข้ากัน
หนูขอก่อนได้ไหม
ฮะ
หนูขอก่อน
ได้แต่ต้องหลับตาก่อนเดี๋ยวแม่ขอเวลาคน
นี่เอาแมสอย่างนี้
ตันลืนตาก่อนไง
คนสีแป๊บหนึ่ง
นั่นรับไหม
หลับตาค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
นี่เห็นนะนี่
เอามือปิดตาไว้นะ
เนี่ยปิดเลย
เอาหนู
อ้าวใครเริ่มก่อนจับ
มือหนูหนูหนูขอก่อน
จับเลยกันพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยใช่ไหม
เออเราค่อยเปิดตา
ขอ
เอ่มขอสีเหลือง
อมพุพุย
ใหญ่ๆ
หนึ่งเอาเอาเอเอายัง
เอิ่มเดี๋ยว
เฮ้ย
อ่ะ
หนึ่งเราค่อยเปิดตาพร้อมกันนะ
เฮ้ยเฉียยุงกัดหลัง
สองสาม
เฮ้ยเฮ้
เหลือง
ย
วายเอไม่มีเนี่ยหายาก
มา โดนแน่เลยอ่ะ
ทำไมจะไม่มีสีชมพูเยอะแยะเลย
ไม่มีเออมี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 
มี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 เยอะแยะเลย
มีมีมี
พี่ตันได้สี
หนูขออันนี้ได้ไหมเป็นสีชมพูเหมือนกัน
เหลือง สีเหลืองอ่ะ
หนูขออันนี้ได้ไหมสีเหลืองเหมือนกัน
เอาอีกกี่แท่งนี่แท่งเดียวนะ
ฮะ
แท่งเดียวใช่ไหม
แท่งเดียวเหรอ
แท่งเดียวใช่ไหม
แท่งเดียว
อ่ะให้อีกแท่งหนึ่งอ่ะให้แท่งหนึ่ง
จับอีกใช่ไหม
อ่ะหลับตา
มีสีเหลืองได้ตรงนั้น
คราวนี้รอบนี้จะต้องแบบว่าจับให้ของคนอื่นเอจับให้พี่ตันพี่ตันจับให้ของเอ
เดี๋ยวอันนี้สีอะไรสีชมพู
โอเคได้เดี๋ยวลืม
จับไว้นะเอได้สีชมพูแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่ะนี่ให้พี่ตัน
เอเอเลือกสีอะไรพี่เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
อ้าวหนึ่งเปิดเอาเอ็เอาเปิดตาเลย
เอาเปิดแล้ว
วิสีเหลืองเอา
เฮ้ย yes
เขีย สีฟ้า
ตั้งแต่สีฟ้ามีทำไมสีฟ้าจะไม่มี
มีนะ เรามาดูกันนะคะว่าที่ มินิมาร์ทเนี่ยจะมีขอจะมีสีตามอันนี้หรือเปล่าสีไอติม
จะมีตามสีที่เราจับได้ใช่ไหมอ้าว
ใช่ค่ะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเอได้สีชมพู
ชุด ชมพูกับ
กับ เหลืองพี่ตันได้สี
เหลือง
เหลือง
เหลืองกับสีฟ้าอ่าเดี๋ยวเราไปมินิมาร์ทนั้นกันเลยค่ะ
ฟ้า
ไปเลยค่ะปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นที่ตู้ไอติมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเลยค่ะ
ของเอสีอะไรจำได้ไหม
นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ
ของนู้นสีอะไร
เอา
นี่
สีชมพู
เหลือง
สีฟ้ากับเหลือง
ไม่อันนี้แม่ถือว่ามันยังมีสีขาวอยู่เอาชมพูล้วนเลยมีไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะ
หาดูซิชมพูล้วนเลยมีไหม
นี่ไง
ไม่ได้ครับ
ยังมีสีขาวอยู่
ว้ากูโดน
อันนี้
น้อย
แล้ว
น้อยที่สุด
อันนี้สีนี้
เออนั่นสีเหลือง
สีเหลืองก็ได้อยู่เหมือนกันกูโดนเหลียวเลยบอยสีปากกูไม่มีเลย
โอ้เจอแล้ว นี่
ชมพูไหม
แดงอะเนี่ย
อืม
อ่ะหนูหนูก็เอานี้ไปก็ได้แล้วคนนี้เราก็ไปดูว่าของพี่ตันมีสีอื่นแปลกปลอมเยอะไหม
กูชิบหาย
เอาของพี่ตันสี
เยอะเยอะแน่สีฟ้า
ของพี่ตันสีเหลือง
เหลืองฟ้า
เหลืองกับอันเดียวกันจบ
ฟ้าล่ะ
อันนี้ไงที่แม่อยากกิน
เออ
ไม่ใช่นี่นี่
ในมามันนึงแม่อยากกิน
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ อันนี้
อันนี้ต้องกินนี่ไป
ไหนอ่ะ ตันสีฟ้า
ชิบหายมันไม่มีเฮ้ย ว่าไปกินเองเลยทุกคนแต่ว่ามันเยอะ
เออนี่ไงสีฟ้านี่ไง
เออ ก็ใช่ไง
แต่ว่ามันเยอะนะข้างในนะมันชมพูหมดเลย
เอามันเป็นสีฟ้าข้างนอกไม่เกี่ยวกับข้างในเด้
เออ ใช่
ไม่อยากอยากกินรสนมชิบหายเนี่ย
เนี่ย โมจิอยากกินอ่ะ อยากกินโมจิอันเนี้ย อยากกินโมจิอันเนี้ย
โมจิรสนม
มันออกใหม่อ่ะ มันออกใหม่นะ
มันอร่อยมันเป็นนมแท้โมจินม
ออกใหม่ น่ะ
เอามา
นี่
มันเป็นนมแท้ มา
อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนว่าแต่ละคนได้ตามที่ตัวเองเลือกหรือเปล่าไหน